รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จับมือฉันและพาฉันไป ไปในโลกที่มันกว้างใหญ่ คอยประคองและอยู่ร่วมทางจะสุขจะทุกข์แค่มีเธออยู่เคียงข้าง ลืมแล้วหรือฉันอยู่นี่ไง อย่าลืมฉันฉันมีแต่เธอในหัวใจ เบื่อแล้วหรือหากฉันอยู่ตรงนี้ต่อไป
สวัสดีครับคุณผู้ชม เชื่อว่าคุณผู้ชมคงเคยวาดรูปครอบครัวส่งคุณครูกันใช่ไหมครับ ผมก็เคยวาดครับ ผมวาดสวยด้วยครับ แต่ไม่รู้ทำไมนะครับ เวลาที่เด็กๆวาดรูปครอบครัวเนี่ยจะต้องมีพ่อแม่ลูกยืนจูงมือกันแบบนี้เสมอเลย
โอบกอดฉันในวันช้ำใจ ปลดปล่อยฉันจากสิ่งที่เหนี่ยวรั้งไว้อยากให้เราได้อยู่ร่วมฝันจะทุกข์จะสุขเป็นแบบนี้ทุกคืนวัน ลืมแล้วหรือฉันอยู่นี่ไง
ครอบครัวต้องมีอะไรบ้าง
พ่อแม่ลูก
อาจเป็นเพราะในความรู้สึกของเด็กๆ ครอบครัวจะต้องมีครบทั้งพ่อแม่ลูก ไม่ใช่มีแค่พ่อลูกหรือแม่ลูก แต่ในความเป็นจริงในชีวิตจริง บางครอบครัวอาจจะมีไม่ครบหรือว่ามีเกิน อาจจะมีพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็ลูก หรือมีพ่อแม่เลี้ยงแล้วก็ลูก มีคุณพ่อ มีคุณน้าแล้วก็ลูก มีคุณลุงคุณแม่แล้วก็ลูก อย่างนี้เราจะเรียกแบบนี้ว่าเป็นครอบครัวได้อยู่ไหมครับ เราลองไปถามความเห็นของเด็กๆซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวกันดูดีไหมครับ
ลองไปดูต่อเลย
ก็ประกอบไปด้วยคุณพ่อ
แม่
แล้วต้องมีลูก
พี่น้องปู่ย่าตายาย
คุณพ่อแม่ของแม่เราก็ถือว่าครอบครัวเดียวกัน
ใครก็ได้ครับที่แบบไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่คนนอกนามสกุลเดียวกับเราอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้สิพี่หนูว่าไม่เกี่ยวกับคนน่ะหนูเกี่ยวว่าความเข้าใจมากกว่าหนูว่ามีอะไรคุยกันได้อะไรเงี้ยอาจจะเรียกว่าครอบครัวแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ
คนที่เรารักที่สุดในชีวิตมาอยู่ด้วยกันก็เรียกว่าครอบครัวนะ
แบบไม่จำเป็นที่แบบต้องมีพ่อแม่ลูก อาจจะแบบแม่กับลูกยายหลานตาหลาน
ก็สามารถเป็นครอบครัวได้ ถ้าเกิดเราได้รับความเอาใจใส่อะค่ะจากคนที่เลี้ยงดู
เรียกเป็นครอบครัวได้ ถ้าขาดคนใดคนหนึ่ง
ได้
ยังไงก็มีความรักให้กันตลอด
ไม่ได้ค่ะ
ครับไม่ใช่ครอบครัวแล้ว
ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
ยังไงก็ยังรักกันเหมือนเดิม
ไม่แต่มันไม่เห็นหน้ากันนี่พี่
ไม่เอาอะครอบครัวถ้าขาดคนใดคนหนึ่งตามใจตายไปพร้อมแล้วนะ
แบบลูกกำพร้าอย่างเงี้ยแบบเออเราต้องไปอยู่สถานที่รวมกับเด็กกำพร้าคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วไม่มีพ่อไม่มีแม่เขาจะทำยังไง
จะเรียกว่าไม่ใช่ครอบครัวก็ไม่ได้หรอกก็เรียกว่าเป็นครอบครัวอยู่ดีอะ
แล้วแต่คนนะพี่ แล้วแต่ว่าเขาจะนับถือหรือเปล่าหรือบางคนมีอคติว่าเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงไม่เรียกพ่อเรียกแค่ชื่ออย่างเดียว
เขาเป็นภรรยาพ่อเราหรือเป็นสามีแม่เราก็ถือว่าครอบครัวเดียวกัน
เป็นครับบางทีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง อาจจะรักลูกมากกว่าแม่จริงๆก็ได้
ถ้ามันดีจริงๆก็โอเคครับแต่ว่ายังไงก็จะรู้สึกว่าอยากมีพ่อแม่ที่แท้จริงอยู่ดี
แม่เลี้ยงไม่ใช่แบบแม่แม่เลี้ยงในละครนะที่แบบมาเครียดลูกเอ้ยแกอ้าวแบบอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ใส่ลูกอ่ะใช่อ่ะแล้วเขาควรจะแบบเออก็ถือว่าเลี้ยงเด็กด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีมีเหตุผลไม่ใช่แบบมาลงที่เด็ก
ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่
ในความคิดผมผมว่าไม่เป็นก็มันเหมือน คนนอกเข้ามาอยู่ในครอบครัวเราอะ
ยังไงก็เหมือนไม่ใช่พ่อแท้เด็กเขาคงจะคิดอะผมว่า
ผมว่าเขาเขาคิดผิดแล้วครับเอาคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่เราเข้ามาอาจจะทำให้เด็กเนี่ยไม่ถูกกับคนที่เข้ามาใหม่หรืออาจจะมีอคติ ในชีวิตของตัวเอง
มันเป็นเรื่องที่ทำใจยากนะคะเราก็อยู่กับแม่เราอยู่กับพ่อเราแล้วอยู่ๆจะให้เราไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จัก
มันรู้สึกเหมือนกับ คนนี้ก็ไม่ใช่แม่คนนั้นก็ไม่ใช่พ่อค่ะ
เด็กมันจะมีความสุขไหม
คิดว่าไม่มี เพราะว่ายังไงมันก็มีรอยร้าวที่หัวใจว่าพ่อกับแม่หย่ากัน
เขาไม่เคยคิดถึงแบบ จิตใจลูกว่าเออที่เคยมีครอบครัวอบอุ่นแบบนี้และอยู่ดีๆคือต้องต่างคนต่างแยกไปถ้าพ่อแม่มีใหม่เงี้ยมันก็จะเหมือนกับแบบว่าขาดความอบอุ่นไม่มีความสุขเออถ้าเขา ก็จะเป็นเด็กก็จะคิดไงเพราะว่าถ้าถ้าเขามีลูกใหม่ล่ะเขาจะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเขายังจะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าเขายังจะให้เงินส่งเราเรียนอยู่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
สนับสนุนโดย เมจิโกแม็กซ์ สนับสนุนโดยโชกี้โชกี้ครีมรสช็อกโกแลต ถ้าเลือกได้คงไม่มีใครอยากให้ครอบครัวตัวเองต้องขาดขาดกันเกินกันหรอกนะครับ แต่ด้วยเหตุผลร้อยแปดประการเช่น การหย่าร้างไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไป ค่านิยมแบบผัวเดียวเมียเดียวเริ่มหมดไป ผู้หญิงและผู้ชายเริ่มมีสิทธิเท่าเทียมกันมากขึ้น ทำให้ผู้หญิงไม่จำเป็นจะต้องทนเป็นช้างเท้าหลังและผู้ชายก็ไม่จำเป็นจะต้องออกมาเป็นช้างเท้าหน้าทุกคนพึ่งพาตัวเองกันได้ไม่ต้องง้อกัน ทำให้เมื่อเวลาจะต้องตัดสินใจแยกทางหรือหย่าร้างกันทำได้ง่ายมากขึ้น ตามสถิติของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยครับเราพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยมีการหย่าร้างกัน หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าคู่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีการหย่าร้าง หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าคู่ปี ห้าสิบสาม มีการหย่าร้าง หนึ่งแสนแปดพัน กว่าคู่ปี ห้าสิบสี่ มี หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าคู่และพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คู่ เท่ากับว่าการแต่งงานสามคู่เนี่ยหนึ่งคู่หย่าร้างแน่นอน นี่เป็นเพียงตัวเลข ที่ได้จากการจดทะเบียนหย่าอย่างเป็นทางการเท่านั้น ไอ้ที่ไม่เป็นทางการนี่ไม่รู้อีกเท่าไหร่ เหตุผลหนึ่งที่เรามักจะได้ยินเวลาที่คนจะอ้างเวลาที่จะแยกทางกันเวลาจะต้องเลิกรากันไป จะทนอยู่ด้วยกันทำไมทะเลาะกันให้ลูกเห็นทำไมสู้แยกกันไปดีกว่าแล้วต่างคนต่างมาทำหน้าที่พ่อและแม่ หรือแบ่งๆกันไปเลยเธอเลี้ยงคนนี้ฉันเลี้ยงคนนี้ แล้วบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัดสินใจกันแล้วเพื่อลูก เราลองมาฟังความคิดเห็นของเด็กๆกันดูดีไหมครับว่านี่ดีที่สุดสำหรับเขาจริงไหม
อยากจะมุดดินหนี
กลัวโดนลูกหลงอะค่ะ
กลัวที่จะมาเกิดกับครอบครัวเราบ้าง
กลัว
ใช่
กลัวอะไร
กลัวที่พ่อแม่จะเลิกกันด้วยแต่ว่าตบตีกันอะไรพวกเนี้ย
จะมีใครสักคนบาดเจ็บไหมอะไร
การที่เราเห็นคนทะเลาะกันนี่มันก็ไม่ดีแล้วแต่นี่เห็นว่าเป็นครอบครัวทะเลาะกันนี่ครับก็รู้สึกเสียใจ
รู้สึกแบบ เห็นแล้วแบบท้อใจครับแบบนี่เหรอแบบพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยครับ
ถ้าหนูเป็นเด็กนะหนูก็คงแบบว่าอยากจะเดินหนีจากตรงนั้นมากกว่าจะห้ามก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหมคะ
หนูว่าเด็กคนนั้นต้องเข้าไปในห้องแล้วเสร็จแล้วก็ไปร้องไห้น้ำตาไหล
รู้สึกว่าอยากให้หยุดทะเลาะครับ
รู้สึกไม่ดีอ่ะที่ได้ยินแบบ คำพูดแบบเสียดสีกันทักทางกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวเขาจะจะทุบจะตีกันนะคะ
อึดอัดครับ
อาจไม่เข้าใจกันใช่ไหมคะหันหน้าไปพูดกับใครก็ไม่ได้เพราะว่าเรื่องในครอบครัวอะไรเงี้ย
อาจจะมีแบบเสียงดังอะไรอย่างนี้บ้านอื่นเขาก็จะรำคาญกันครับ
เขาอาจจะแบบเอาไปนินทาว่าร้ายอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไงผู้ใหญ่ก็เป็นคนเหมือนเราก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างอะครับ
บางทีถ้าเขาจะทะเลาะกันเขาก็ไม่น่าจะทะเลาะให้เด็กดูถูกไหมคะ
ทำให้เด็กมันมีปมอ่ะเหมือนแบบว่า อยู่ดีครอบครัวรักกันดีอยู่ดีมาทะเลาะกันอย่างเงี้ย
เปลี่ยนนิสัยเด็กได้เหมือนกันเนาะ
มันทำให้เด็กเปลี่ยนนิสัยได้
เนี่ยเป็นสาเหตุของแบบเด็กติดเพื่อนเด็กติดยา
เป็นเด็กมีปัญหา
เป็นเด็กมีแล้วก็
เด็กมีปัญหา
บางครั้ง ผู้ใหญ่ใช้คำหยาบทะเลาะกันเด็กก็อาจจะจำไปใช้ได้
ก็คงจะซึมซับความรุนแรง
โตมาก็อาจจะมีอารมณ์ร้าย
อย่างถ้าไปที่โรงเรียนถ้าเขาทะเลาะกับเพื่อนเขาก็คงคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆเหมือนกัน
เขาคงคิดว่าไม่ผิดเพราะว่าพ่อแม่ก็ทำได้อะไรอย่างนี้
อย่างที่เคยเห็นมานะเขาจะร้องเขาจะกรี๊ดจนแบบช็อกไปเลยมาไล่ฟันกันเลยแล้วคนเป็นลูกอะเห็นอะ มันทนไม่ได้หรอกค่ะ
เข้าข้างพ่อก็ไม่ได้เข้าข้างแม่ก็ไม่ได้ฟังเหตุผลก็แบบว่า มันก็คงทำอะไรไม่ถูกก็นั่ง
เด็กอะไรอย่างเงี้ย
คือหลังทะเลาะกันแล้วอยู่ด้วยกัน ดีกว่าเขาแยกทางไปเลยและลืมลูกไปอย่างเงี้ยค่ะ
การที่คนเราทะเลาะกันอย่างเงี้ยครับ อาจจะเพิ่มสีสันให้กับครอบครัวเขาก็ได้
บางทีบ้านที่ทะเลาะกันอ่ะเขาก็อาจจะรักกันมากก็ได้นะคะ
ทะเลาะกันดีกว่าค่ะก็ถือว่า ก็เรายังมีพ่อกับแม่ที่ยังอยู่กับเราอีกเหมือนเดิมค่ะ
ก็เหมือนแบบเลือกเพื่อนกับแฟนอะไรมันเลือกยากเลย
ถึงผมถึงผมจะไม่ชอบการหย่าร้างแต่ผมก็ไม่ชอบความรุนแรงเป็นที่สุดครับสู้อยู่กับคนที่ หย่าร้างกันจะดีกว่า
อยู่บ้านที่พ่อแยกกันค่ะเพราะว่าถ้าคนแบบว่าถ้าไม่ชอบกันแล้วมันอยู่ด้วยกันเราจะทะเลาะกันแล้วเราก็จะไม่มีความสุขเลยละค่ะ เหมือนกับอยู่คนเดียว
คงต้องเลือกครอบครัวที่สองครับเพราะครอบครัวที่หนึ่งต้องได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันจนแบบเครียดเลยนะครับ
แยกกันไปเลยอยู่กันไปก็แบบ มันไม่มีความสุขในบ้านทำอะไรก็คือแบบ ดึงหน้าใส่กันแล้วแบบเราไม่คุยกันนะครับ ก็ แยกกันไปเลยดีกว่า
หลันสองครับแกค่ากินกินก็ไม่ก้มเลือกครับ
ถ้าใช้ดีก็ต้องเป็นครอบครัวที่มีทั้งพ่อแม่ลูกแล้วก็ไม่ทะเลาะกันดีกว่าครับ
นี่คือความรู้สึกของเด็กๆนะครับหากเขาต้องถูกบังคับให้เลือกแต่ในชีวิตจริงไม่มีเด็กคนไหนแล้วนะครับที่อยากจะเลือกทั้งสองทางนี้ ทีนี้ผู้ใหญ่ที่บอกว่าปัญหาของชีวิตคู่เป็นแค่เรื่องของคนสองคนเนี่ยลองมาฟังความรู้สึกของเด็กๆเขาดูก่อนดีไหมครับ แล้วค่อยคิดว่าพวกเขาควรจะเกี่ยวข้องด้วยไหม
ควร ควรปรึกษาก่อน
ควรค่ะเพราะเราก็เป็นคนในครอบครัวเหมือนกันนะคะ
มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจร่วมกัน
ควรปรึกษานะคะในชีวิตจริงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยปรึกษา
ส่วนใหญ่จะตัดสินใจกันเอง
ตัดสินใจกันเองเลย
ถ้าเขาไม่ปรึกษาลูกก่อนเนี้ยเหมือนเขาเห็นแก่ตัวไม่บอกลูกก่อนไม่ให้ลูกเตรียมใจก่อน
คำว่าครอบครัวต้องมีอะไรที่แบบปรึกษากันด้วยใช่ไหมคะมันก็เป็นมีส่วนเป็นเรื่องของเด็กด้วยค่ะ
ก็แบบก็ควรจะให้เด็กแบบ เออมีแบบมีความคิดส่วนร่วมมั่งไม่ใช่แบบเฮ้ยแกอยู่เฉยๆไปเลยฉันจัดการเองเนี่ยทำให้เด็กสมัยเนี้ยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองมีแต่ผู้ใหญ่มาสั่ง
ไม่ได้
เดี๋ยวผู้ใหญ่ชี้นำทางให้
ต้องถามก่อนว่าพร้อมไหมอ่ะแยกทางกันแล้วลูกรับไม่ได้ก็เป็นอีกปัญหานะครับ
เราไม่มีญาติแล้วเราจะไปอยู่กับใครถ้าเกิดพ่อแม่แยกทาง
คิดว่าเขาคงจะไม่มาถาม
อาจจะคิดว่าเราเด็กไป
เด็กอาจจะไม่ได้เข้าใจปัญหาค่ะแต่ว่าเด็กก็ต้องมีความต้องการนะคะว่าไม่ได้อยากให้พ่อแม่เลิกกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดปรึกษาลูกลูกก็คงตอบว่าแม่แยกทางอยู่แล้ว
คือหนูเชื่อว่าเด็กทุกคนไม่อยากให้พ่อแม่แยกกันค่ะ
ใบหย่าต้องมีมีใบหย่ามีทะเบียนสมรสก็ต้องมีใบหย่าการหย่าเป็นเรื่องปกติ
ผมมองว่าการที่เขาตัดสินใจที่จะหย่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่ากฎหมายมันทำได้ก็ ถ้าเขาเลือกที่จะหย่าจริงๆก็คงต้องหย่า
ผมว่าไม่เห็นสมควรที่จะหย่า เพราะว่ามันจะทำให้จิตใจเราอะสภาพจิตใจเราไม่ดีสังคมคนภายนอกอาจจะมองเราว่าเป็นคนไม่ดีเคยหย่ากับเขาอย่างไงอย่างนั้น
ไม่ค่ะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอะค่ะ
มันเหมือนเป็นการไม่ได้แก้ปัญหาเลยด้วยซ้ำอะค่ะคือเหมือนหนีปัญหาค่ะ
เหมือน มันตัดออกไปเลยครับ ตัดปัญหาทุกอย่างแบบเหมือนตัวใครตัวมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนูว่าการขอโทษจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดค่ะ
บางคู่ที่เขายังไม่มีลูกอะไรอย่างนี้ถ้า แบบแยกทางกันไปมันก็โอเคอาจจะดีก็เรื่องก็จบอยู่แค่นั้นแต่ถ้าเขามีลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยควรจะต้องดูว่า ตอนนั้นลูกพร้อมไหมแล้วก็ต้องหาวิธีอธิบายให้ลูกเข้าใจอะค่ะ
ถ้าเขาจะแยกกันจริงๆก็ก็ห้ามแต่ถ้าห้ามไม่อยู่ก็เราก็ต้องต้องไปอยู่กับใครสักคนไม่พ่อก็แม่
ถ้าต้องเลือกยากไหม
โอ้ ยากมาก
ไม่ใช่ว่าจะเลิกจะเลิกจะเลิกถูกไหม คิดถึงอนาคตอะไรเงี้ย
คบกันมีลูกสี่ห้าคนยังเลิกกันไป
เฮ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นดิเอาแล้วใครทุกข์อะก็ลูกทุกข์ปะล่ะอืม
สนับสนุนโดยโชกี้โชกี้ครีมรสช็อกโกแลต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอสเต้ลอเดอร์ ปัญหาส่วนใหญ่ที่ทำให้คนที่เคยรักกัน ตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันต้องมาบาดหมางกัน จนถึงขั้นอยู่ร่วมบ้านเดียวกันไม่ได้เนี่ย ก็มีอยู่หลายสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่นการนอกใจกัน การมีมือที่สามที่สี่เข้ามาแทรกกลางในครอบครัว เพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เพราะว่าต้องไปจดจ่อในหน้าที่การงานการหาเลี้ยงครอบครัว การจดจ่อที่คุณค่าของวัตถุสิ่งของ ความสำเร็จในหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมมากกว่าครอบครัว การเอาตัวเองเป็นใหญ่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ไม่อดทนต่อกันบางทีทำร้ายร่างกายกัน ไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตคู่ที่ถูกต้องกันยังไง ไม่ฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง มีอีโก้สูง ไม่ให้อภัยกัน ไม่เชื่อในส่วนดีของกันและกันไม่ไม่ไว้ใจคู่ชีวิตของตัวเอง ความอดทนก็เริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนสรุปสุดท้าย ทนไม่ไหว เลิกกันไปแยกทางกันไป พ่อแม่สบายใจขึ้น แล้วก็คิดว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่ดีที่สุดสำหรับใคร บางครอบครัว ไปมีครอบครัวใหม่ แล้วก็คิดว่าเออมาแบ่งเวลาดูแลครอบครัวเก่าของตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเหลียวแลกันบ้าง มันเหมือนกับว่าไปสร้างปัญหาให้ซ้อนปัญหาเข้าไปอีกหรือเปล่า เด็กๆเขารู้สึกกับเรื่องเหล่านี้ยังไงเราลองไปฟังพวกเขาดูดีไหมครับ
ก็น่าจะโอเคครับเหมือนเขาก็ลด สถานะลงแต่ว่าก็ยังช่วยดูแลลูกมันก็น่าจะไม่เกิดปัญหาครับ
ก็ดีอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่ามาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวมันจะดีกว่านี้ค่ะ
มันก็ช่วยได้ค่ะแต่อาจจะได้น้อยอะค่ะเพราะว่าลูกบางคนที่ตัวยังเล็กๆอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะต้องมาอยู่กับคุณพ่อเพียงแค่น้อยนิดทำไมไม่มาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันเลยอะค่ะ
ผลัดกันไปผลัดกันมาก็ ไม่ค่อยจะได้รับความอบอุ่นเท่าไหร่
คือเขาแบบ เอาใจใส่เราเหมือนเดิมหนูโอเคนะถ้าเป็นถ้าเป็นตัวหนูนะคะแต่ว่าถ้าแบบเปลี่ยนไปไม่โทรไม่อะไรเลยคือแบบเช้ามาก็อ่ะวางตังไว้บนตู้เย็นเงี้ยลูกก็หวัดดีตู้เย็นออกมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาบ้านคุยกับ
กับข้าว
พอก่อนจะนอน
ก่อนจะนอน
ปรึกษากับทีวีอะไรเงี้ย
อันนี้มันก็แบบไม่ได้ค่ะ
ครอบครัวอยู่ครบอะทั้งบ้านเลยนิ่งๆกันนะ
ไม่มีใครเถียงไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวว่าจะทะเลาะเลย
ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่อยู่บ้านกลับมาบ้านเจอทุกคนอะไรเงี้ย
อย่าแยกทางกันเลยให้คุยกันก่อนให้
ให้แบบว่าเจรจากันก่อนนะคะ
หนูก็อยากบอกเขาว่า มีเหตุผลมีสติปรึกษาคนที่อยู่รอบข้างตัวเราปรึกษาคนที่คุยกับเราเสมอปรึกษาคนที่เราไว้ใจครับ
อยากให้เขาคุยกันให้เข้าใจค่ะอย่างพ่ออย่างเงี้ยสมมติพ่อมีปัญหาพ่อก็พูดออกมาให้หมดเลยแล้วแม่มีปัญหาอะไรแม่ก็พูดออกมาให้หมดแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน
พ่อโกรธแม่อะไรนี่ก็ต้องให้อภัยแม่ไปหน่อยก็ถ้าสมมติพ่อทำผิดบ้างเดี๋ยวหนูก็ ให้แม่ให้อภัยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคิดจะแบบแต่งงานควรแบบคุยกันให้ดีก่อนว่า โอเคแล้วใช่ไหมที่อยู่ด้วยกันแบบไปจนเป็นปู่เป็นตาเป็นย่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าคนเราแต่งงานเพื่อแบบ อยากอยู่ด้วยกันแค่สองคนก็ไม่จำเป็นต้องมีลูกให้มาลำลำบากใจเสียเงินหรือว่าทำให้ลูกเสียความรู้สึกถ้าแบบ ไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย
เพราะลูกเนี่ย ก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วโดนความจำเอามาใส่สมองว่าต้องมีพ่อมีแม่นะ มีคนที่รักเรานะถ้าไม่มีพวกเขาเลยแล้วเราจะอยู่ยังไง
บอกว่าถ้าเกิด มีลูกแล้วคุณเป็นพ่อแม่ทำตัวให้ลูกอย่างนี้ก็อย่ามีเลยดีกว่ามันมันไม่ใช่อะลูกเกิดมาลูกไม่รับรู้ไม่รู้อีหน่อยเหน่อะไรใช่
ทะเลาะก็ทะเลาะกันแต่แบบอย่ามาลงที่เด็กให้แบบทะเลาะกันก็ให้มันจบแค่สองคน
ถ้าเกิดพ่อกับแม่ทะเลาะกันอะอยากให้พ่อเป็นฝ่ายง้อแม่มากกว่ามาง้อดีๆเอาของขวัญมาให้อย่างนั้นแหละค่ะแป๊บเดียวอะค่ะเดี๋ยวก็หายถูกป่ะคะแต่ถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างแข็งอะ มันก็ไม่ได้ใช่ป่ะคะ
เราเป็นลูกอะยังไงถึงเลิกพ่อกับแม่เลิกกันแต่เราเป็นลูกยังไงเราก็ต้องเป็นลูกเขาเราเลิกเป็นลูกเขาไม่ได้
เสียงสะท้อนจากเด็กๆน่าจะทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราๆคิดขึ้นมาได้สักนิดหนึ่งนะครับว่า เราพร้อมไหมที่จะมีครอบครัว เราพร้อมไหมที่จะอดทนต่อกันและกันปรับตัวเข้าหากันประคับประคองชีวิตคู่และครอบครัวให้ดำเนินไปได้เราพร้อมไหมที่จะรับผิดชอบ เพราะถ้าเราไม่พร้อมและเราสร้างครอบครัวขึ้นมา พอถึงเวลาเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หันหลังให้กันไปคนละทางแยกทางกันไปหย่าร้าง คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คือเด็กๆซึ่งไม่มีทางเลือกอะไรเลยนอกจากว่าก้มหน้าก้มตาเดินไปตามสิ่งที่พ่อแม่เลือกให้คิดกันเองตกลงกันเองเออออกันเองแล้วก็บอกว่าทั้งหมดนี้เราคิดแล้วเพื่อลูกอ้างว่าทั้งหมดเพื่อลูก จริงๆแล้วคุณเคยถามลูกของคุณบ้างหรือยังครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
จับมือฉัน
เรารักพ่อแม่นะ รักมากด้วย
คอยประคองและอยู่ร่วมทางจะสุขจะทุกข์แค่มีเธออยู่เคียงข้าง ลืมแล้วหรือฉันอยู่นี่ไง อย่าลืมฉันฉันมีแต่เธอในหัวใจ เบื่อแล้วหรือหากฉันอยู่ตรงนี้ต่อไปอย่าลืมฉันฉันคงหลงทาง โอบกอดฉัน ในวันช้ำใจ ปลดปล่อยฉันจากสิ่งที่เหนี่ยวรั้งไว้อยากให้เรา